วันนี้นะฮะพุทธสมาคมเพียวเยี่ยงไทยศรีราชาร่วมกับพุทธสมาคม
พี่ยุทธนั่งลงหน่อยพี่ยุทธ
ไร้ตาจับตาแล้วก็คุณสกล นะครับ
เดี๋ยวให้พี่สกลเขา
มาวันนี้ยอด
เดี๋ยวลองเดี๋ยวก่อนถือถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำบุญก่อน
ทำบุญก่อน
นะครับ
ก็จะเป็นอย่างหนึ่งในต่อไปนี้ในห้อง นะครับจะหนูตั้งแต่ว่าเข้าไปเองนะครับ ลงทุนแล้วก็ แล้วลูกลูกของนะครับ เอา ขอให้ ลูก นะครับประชาชนให้ทุกคนที่มา
สาธุ สาธุ
ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลที่หนึ่ง ดรทักษิณขอเลขท้ายก็พอ
สาธุ
จะทำสงเคราะห์
รอบที่สองมีสิ่งกายวาจาใจคลายปัญหา
ร่วมกับเพียวเยี่ยมไทยศรีราชา
ไหนเฮียขอ
แล้วก็นำโดย คุณสกล
ครับ วันที่ สี่ เมษายนนะครับ เราขุดพบลูกกอกสภาพสวยงามนะครับ สวยงามมาก
วันนี้
นะครับเพศชาย
โชคดีฮะได้ลูกกอกนะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะครับ
อาจารย์ทักษิณเอาไว้ซุกเอาไว้ แอบเงียบเลยนะ
วันนี้วันที่สี่เมษายนเนาะอาจารย์ทักษิณเนาะได้พบลูกกอกผู้ชาย
ข้าขอ
ขอลาภให้รวยกันเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับทุกคนนะครับ
สาธุ
พี่ลำไยค่ะขอนิด
ปะแป้งให้แต่งตัวให้เฟี้ยวเลย อ่าลูกกอกชายด้วยนะครับ
รอบที่หนึ่ง พึงประสงค์
เอาต่อยอดได้ต่อยอดได้
โอ้นี่ไงเดี๋ยวต่อยอดเลย ต่อยอดตรงไหนคะอาจารย์
ใส่นี่เลยใส่นี่
ได้เลยได้เลย
เพลงมันดังเกินไป
เสือก
ไปยินดีบอกดังเกินไปในจากนี้
เดี๋ยวกูมาทองไปช่วยขายรถ
ขอบคุณครับ
สุดยอดนะครับ
ช่วยขายรถนะ
สี่สิบห้า แต่กับตลาดศรีราชา
ขายดีทั้งสามสาขา
นะครับ เราได้
รถคันนี้ไปฝากขายด้วย
ไปที่สมาคมเดียวเยี่ยมไทยศรีราชา นะครับในวันนี้
กุมารทองหรือลูกกอกครับ
เป็นรถประวัติศาสตร์
ลูกกอก
ไม่มีขาย
หรือกุมารเป็นกุมารก็ได้นะกุมารทองเป็นลูกกอก
เพศชายเพศชาย
เป็นผู้ชาย
ถวายนะครับ
สมบูรณ์มาก เดี๋ยววันนี้เพียวเยี่ยงไทยคนจะมาเยอะมากเลย เนี่ย มาแล้ว
โอ้โห
คนรถ
หมดเลย
ต่อยอดแล้ววันนี้นะครับด้วยบารมีของครูอาจารย์ได้มานะครับน้องมาแล้ววันนี้นะครับนะครับวันนี้เตรียมตัวใส่เสื้อผ้าไปฟังเทศน์ธรรมนะครับกับหลวงโจ้นะองค์โจ้นำพานะครับดวงวิญญาณของน้องนะครับ นะครับแต่จะเป็นสามไปนะครับครบนะครับสาธุชนทุกท่านนำร่างของน้องนะครับใส่ผ้าเช็ดตัวไปบูชานะครับเพื่อตอบมหากุศล
พี่คนตกครับพี่คนตก
นะครับไปให้
พี่คนตกฝั่งนู้นครับ
ทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับจำหน้าแม่นๆนะครับนะวันนี้จะแต่งตัวใส่
พี่คนตกฝั่งนู้นครับ
นะจะได้
เดี๋ยวยังไงพี่แล้วช่วยนำมาเลยนะครับผม ครับ ผม
ด้านในนะครับด้านใน
อ่ามีป้ายข้อมูลที่บ่งบอกว่าเป็นชายเป็นหญิงนะไม่มีนะครับขอสอบถามนะครับหอยสีนะครับร่างนี้นะครับอ่าวิญญาณดวงนี้นะครับร่างนี้นะครับท่านท่านนะครับร่างนี้นะครับว่าเป็นหญิงหรือชายนะครับหากเป็นชายนะครับนะครับควรหายเป็นงานข้อหนึ่งอย่างนี้นะครับ
เอายังเอายังเอารับมาเลยจ้า